โอเคลืมใหม่นะครับลืมใหม่โอเคสวัสดีนักเรียนชั้นป .5 นะครับประถมศาศีทีห5าทุกคนนะครับวันนี้ครูก็จะมา,อาสอนแล้วก็ทำเฉลยนะครับแบบฝึก 1.3นะครับตามวิชาเรียนนะครับตามตารางเรียนเด t ทีวีนะครับประจําวันที่20พฤษภา2 5 6 3นะครับเนาะโอเคมาเริ่มกันเลยนะครับวันนี้จะเป็นการเปรียบเทียบนะครับจํานวนอีกแล้วนะครับแต่ว่านักเรียนสังเกตไหมวันนี้จํานวนที่นักเรียนเรียนเนี่ยมันจะเป็นเพิ่มเป็นจํานวนคละขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นครูขอบอกทิศตรงนี้นิดนึงก่อนนะครับว่าถ้าเป็นจํานวนคละเนี่ยสมมุติว่าเท่าไหร่ดี5เศษ1สนะ่วน2เนาะกับ 3เศษอะไรก็ไม่รู้เศษ5ส่วน4ก็ได้นะครับ5เศษ1ส่วน2กับ3เศษ5ส่วน4ะครับถ้าจํานวนคะมาเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยนะครับเราสามารถ,ถนำจำนนํานวนเต็มด้านหน้าเศษส่วนนะครับนำจํานวนเต็มด้านหน้าเศษส่วนตรงนี้เนี่ยมาเทียบกันได้เลยนะครับเอา5กับ3มาเทียบกันได้เลยนะครับข้างหลังปล่อยมันก่อนไม่เป็นไรนะครับเอา5กับ3มาเทียบเพราะนั้น5 4. มากกว่า3นะครับ 1> 5เศษ1ส่วน2จึงต้องมากกว่า3เศษ5ส่วน4นะครับอันนี้คือจำนวนเต็มนะครับแต่ว่าเศษส่วนข้างหลังเนี่ยก็คือค่าทศนิยมนะครับถ้าหารออกมาแล้วหลังหลังจากหลังจากจำนวนเต็มนี้นะครับอาจจะเป็น5จุดอะไรหรือ3จุดอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่พอนี้เราเอาจำนวนเต็มมาเทียบกันได้เลยนะครับว่าโอเคถ้าตรงนี้มี5ตรงนี้มี3มนะครับ5ามากกว่า3อยู่แล้วเพราะฉะนั้น 5เศษ1ส่วน2ะครับย่อมมากกว่า3เศษ5ส่วน4แน่นอนนะครับอ่าเช่นเดียวกันนะครับเช่นเดียวกันอีกแบบหนึ่งนะครับในกรณีที่อ่ะยกตัวนี้เลย4เศษ2ส่วน3กับ4เศษอ่าอะไรดี1 2ส่วน2นะครับในกรณีนี้เนี่ยนะครับเราต้องดูก่อนว่า จำนวนค่าด้านหน้าเนี่ยเท่ากันนะครับเพราะนั้นเราจะเปรียบเทียบจากจุดาจานวนค่าด้านหน้าไม่ได้ละนะครับเราจึงต้องเปรียบเทียบจากเศษส,ส่วนด้านหลังนะครับเศษส่วนด้านหลังนะครับในกรณีนี้เนี่ยนะครับอะไรมากกว่ากันนะครับเพราะฉะนั้นอย่างอันนี้มันง่ายเนาะอาจจะใช้เส้นเส้นจํานวนก็ได้นะครับ อันนี้3ครึ่งหนึ่งของ3คือ1.5อันนี้มากกว่าไปถึง2นะครับอันนี้อยู่ที่คร,ทครึ่งหนึ่งพอดีนะครับอยู่ที่ที่ครึ่งหนึ่งพอดีนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องมากกว่านะครับอันนี้ก็ต้องมากกว่าเนาะ4เศษ2ส่วน3เนี่ยก็ต้องมากกว่า4เศษ1ส่วนรรร2นะครับทันไม่เอ่ยนะครับอันนี้เป็นการยกตัวอย่างคร่าวๆนะครับเนาะนะว่าโอเคเราสามารถนะครับ เทียบได้เลยนะครับถ้าเป็นจํานวนค่ะนะครับในกรณีที่1ถ้าจํานวนคะนะครับมันไม่เท่ากันนะครับถ้าตัวใดตัวหนึ่งมากกว่าแสดงว่าตัวนั้นมากกว่าเลยนะครับแต่ถ้าจํานวนคะด้านหน้าเท่ากันอย่างนี้นะครับให้เรามาเปรียบเทียบที่เศษส่วนด้านหลังอีกทีหนึ่งนะครับโอเคเนาะมาเริ่มที่ข้อที่1นนะครับข้อที่1นนะครับเปรียบเทียบนะครับจำนวน następ, มีจํานวนคะด้วยแล้วก็อีกตัวหนึ่งเขาเรียกว่าอะไรลูกอีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้เขาเรียกว่าเศษส่วนอะไร ตัวนี้เศษเกินนะครับเศษเกินนะครับก็คือตัวเศษเนี่ยมันเกินไปกว่าส่วนนั่นเองนะครับตัวเศษมันเกินไปกว่าส่วนนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นในข้อนี้ถ้าจะให้เทียบง่ายๆโดยที่ไม่ต้องคิดเลยมากมายนะครับก็คือมันมีจํานวนค่าอยู่ตัวหนึ่งแล้วใช่ไหมนะครับเพราะฉะนั้นเราลองเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนจํานวนเศษเกินเนี่ยให้เป็นจํานวนค่าดูซิว่าจํานวนเต็มด้านหน้า,นานะมากหรือน้อยกว่ากันนะครับโอเคเดี๋ยวลองเนาะนะครับเพราะฉะนั้นวิธีการเปลี่ยนนะครับ จำนวนเศษส่วนเกินเนี่ยให้เป็นเศษส่วนคะนะครับก็คือให้เอาอเปลี่ยน,นเศษเกินนะครับเป็นคะนะครับเนาะก็ให้เอาตัวตัวนี้นะครับตัวส่วนนะครับหารด้วยตัวเศษนะครับใช้เป็นหารยาวเนาะเพราะว่าจะได้รู้ว่าเหลือเศษหรืออะไรเท่าไหร่นะครับ5 หาร1ิอ่าทษที5หาหาร1ิเนะครับได้5ครั้งนะครับ25 10ลบกันเหลือเศษ1นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเอามาตอบเป็นจำนวนค่ะเนี่ยก็คือตรงเนี้ยคือจำนวนที่หารลงตัวใช่ไหมครับตรงเนี้ยคือจำนวนที่หารลงตัวตัวเนี้ยคือเศษนะครับตัวนี้คือเศษนะครับ ัวนี้คือเขาเรียกว่าเป็นส่วนเดิมนะครับครูเรียกว่าส่วนเดิมเนาะนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเรานาหารเสร็จแล้วเนี่ยบางคนโอ้รหหารเสร็จแล้วจะนํากลับมาเขียนยังไงนะครับเพราะนั้นเราก็เขียนเลยนะครับ5เป็นจํานวนเต็มใช่ไหมนะครับ5เป็นจํานวนเต็มนะครับ1เป็นเศษนะครับ2เป็นส่วนเดิมนะครับดูอย่างนี้นะครับฉนั้นรูปแบบของจํานวนค่าเนี่ยก็คือเต็มนะครับจํานวนเต็มนะครับ เศษส่วนส่วนเดิมนะครับเต็มเศษส่วนเดิมเต็มเศษส่วนเดิมเต็มเศษส่วนเดิมนะครับเพราะนั้นเต็มนะครับตามด้วยเศษแล้วก็ตามด้วยส่วนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็น5เศษ1ส่วน2นะครับเราก็ได้เป็นจำนวน2่อเศษ2ส่วน3เนี่ยกับ หเศษ1ส่วน2นะครับเพราะฉะนั้นเรารู้เลยตัวนี้เป็น4ตัวนี้เป็น5นะครับเพราะ,ะนั้น5ต้องมากกว่าแน่นอนเพราะฉะนั้นเราต้องตอบว่านะครับตอบว่า4เศษ2ส่วน3นั้นมีค่าน้อยกว่า11ส่วน2นะครับในข้อ1นะครับโอเคทันไหมนะครับครูจะไปข้อต่อไปเลยนะครับข้อที่2นะครับอ่า ในข้อนี้เป็นจำนวนคะเหมือนกันเลยนะครับเป็นจำนวนคะเหมือนกันเลยนะฮะด้านหน้าจํานวนเต็มเป็น2เท่ากันเพราะนั้นเราต้องมาวัดกันที่ตัวมาวัดกันที่ตัวเศษส่วนนะครับถ้าใน DLTV นะครับใน DLTV นะครับเขาจะสอนนะครับวิธีโดยการเอาเรียกว่าคูณใช่ไหมคูณนะครับ คูณแบบตารางเนาะตีตารางเป็นเครื่องหมายคูณนะครับเป็นเอาส่วนมาเขียนนะครับเอาส่วนมาเขียนนะครับว่าคูณกันไปเท่าไหร่แล้วนะครับถึงจะได้จํานวนใช่ไหมอเอียงมากเลยนะครับโอเคไม่เป็นไรยกตัวอย่างให้ดูเนาะหนึ 1, 2, 3, นะครับโอเคเจูณหได้7 7็ดเจ็ดคูณสองสคูณสามนะครับ ย่ิบเอคูณหนึได้ยี่สิบเอ็ดยี่ิบเอ็ดสองสี่สิบสองยี่บเอ็ดสามเท่าไรหกใช่ไหมหกสิบสามนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็บอกว่าให้ดูจํานวนที่มันตรงกันนะครับเนาะเพราะฉะนั้นจํานวนที่ตรงกันก็คือตรงนี้นะครับเจ็ดเนี่ยไปคูณสามได้ยี่ิบเอ็ดนะครับยี่ไปคูณหนึถึงได้21อนะครับอ่าอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีพอเราได้จํานวนแล้วเนี่ยเราก็เอาอะไรเอา ครูจะให้เราพักตรงนี้ไว้เลยเนาะพักจำนวนเต็มด้านหน้าไว้เลยนะครับเพราะว่าเราไม่ดูเขาละเราไปดูเศษส่วนด้านหลังละนะครับเพราะฉนั้นต้องเอา2ส่วนเเนี่ยไปคูณกับเท่าไหร่คูณกับ3ส่วน3นะครับถึงจะได้6ส่วน21สนะครับส่วนเป็น21สนะครับส่วนอันนี้21ต้องคูณ1ก็ไม่ต้องคูณแล้วอะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นครูมองว่าวิธีมันก็ใช้ได้แต่ว่าครูคิดว่า มันก็ถ้าสมมติเป็นจำนวนมากๆเนี่ยนักเรียนก็นั่งคูณกันตายนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ครูก็บอกไว้นะครับเป็นวิธีของของเขานะครับไม่ไม่ใช่ว่ามันผิดนะมันมันก็ถูกนะครับมันคิดได้เหมือนกันแต่ครูส่วนตัวครูเนี่ยครูคิดว่าโอเคถ้ามันเป็นเลขเยอะๆเนี่ยมันก็จะค่อนข้างที่จะคิดนานนะครับค่อนข้างที่จะคิดนานเพราะฉะนั้นครูอยากให้เธอมองอย่างนี้นะอยากให้เธอมองอย่างนี้ เราไม่มองตัวนี้แล้วเนาะตัวนี้พักไว้ในฐานที่เข้าใจละเพราะว่ามันเป็นส่วนด้านหน้าละเท่ากันนะครับเอาตัวนี้มามอง2ส่วน7กับ6ส่วน21นะครับ2ส่วน7กับ6ส่วน21นะครับเพราะนั้นเรามองเลยนะครับที่ครูสอนก็คือตอนแรกนะครับใน,ในใบางานก่อนอันนี้ก็คือการคุณไขายหรือไม่ก็การหา คอนอใช่ไหมครับการคูณไขว้หรือไม่การหาคอลนอหรือถ้านักเรียนคนไหนสะดวกคิดเหมือนคูณแบบตารางเหมือนที่ทางคุณครูในเดียทีวีสอนค่ะก็ก็สามารถทําได้เลยนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นทางเลือกให้นักเรียนช้อปปิ้งความรู้นะครับว่าอยากจะใช้อยากจะหาทําวิธีไหนนะครับครูก็เสนอเป็นแนวทางไว้นะครับอ่ะโอเคอย่าง2ส่วน7กับ6ส่วน21เนี่ยครูก็จะมองแล้วว่า โอเคครูทํา7ให้เป็น21ได้ไหมหรือทำา21ให้เป็น7ได้ไหมนะครับในที่นี้จะทำได้คือต้องคูณนะครับคูณทั้งเศษและส่วนหรือหารตัดทิ้งทั้งเศษและส่วนเนาะในที่นี้ครูมองแล้วว่าครูสามารถทำา7ให้เป็น21ได้นะครับทำา7ให้เป็น21ได้นะครับเพราะฉะนั้นครูก็เลยเอา2ส่วน7นั้น7จ็ดคูณเลยยี่สิบเอ็ดเจ็ดสาม นะครับเจ็ดสามยี่สิบเอ็ดนะครับแต่เวลาคูณต้องคูณทั้งเศษทั้งส่วนอย่างที่ครูบอกนะครับด้านบนสามสองหกด้านล่างเจ็ดสามยี่สิบเอ็ดเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับเราสามารถมองได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นพอเราแปลงออกมาแล้วเนี่ยแปลงค่าออกมาแล้วตัวนี้ก็ได้หกส่วนยี่สิบเอ็ดตัวบนก็หกส่วนยี่สิบเอ็ดตัวหน้าดันเป็นสองเท่ากันอีกนะครับเพราะฉะนั้นเราจึงตอบได้ว่าสี่อะไร อ่ะสีเขียวนะครับตอบได้ว่า2เศษ2ส่วน7นั้นเท่ากับ2เศษ6ส่วน2 1นะครับโอเคนะครับเพราะฉะนั้นครูว่านักเรียนไม่ต้องกังวลนะครับในในในส่วนที่ว่าถ้าทําวิธีนี้แล้วคุณครูจะว่าไหมหรือว่าอะไรเงี้ยนะครับในส่วนตัวครูก็คิดว่าไม่เป็นไรในเมื่อเด็กนะครับสามารถาหาวิธีหรือเรียนรู้วิธีอื่นได้นะครับตามที่ ตามที่ผู้เรียนนั้นสนใจนะครับตัวนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับไม่ผิดไม่ว่ากันและสุดท้ายคําตอบมันตรงกันคําตอบมันถูกนะครับถือว่าจบนะสำหรับครูนะครับโอเคข้อ2นะครับเรียบร้อยข้อ3นะครับข้อ่าเหมือนกันเลยข้อนี้นะครับข้อ3ข้อ3ตัวจํานวนเต็มด้านหน้าเหมือนกันเพราะนั้นเราต้องมาเปรียบเทียบกับจํานวนด้านหลังละนะครับจำนวนด้านหลังละนะ โอเคครูขออครูจะใช้วิธีการคุณควาหรือไม่ก็การหาคอลอนอนไปเลยนะครับเนาะเพราะฉะนั้นในวิธีตารางนะครับครูขอญาตไม่ใช้แล้วกันเนาะนะครับโอเคนะอ่ะด้านหน้าเนี่ยไม่ต้องสนใจละเอา5้ส่วนแกับ7จ็ส่วนสิมาเทียบกันเลยนะครับ5้ส่วนแกับ7จ็ส่วนสิมาเทียบกันเลยอ่ะ ในข้อนี้ถ้าเราจะเอาไปหาคอลอนเราก็ต้องดูแล้วว่าโอเคในตัวส่วนเนี่ยแกับ15เนี่ยมันมีมันสามารถเอาเลขอะไรมาหาร8กับ15บห้าเขาเรียกว่าลงตัวนะครับลงตัวทั้ง2ตัวเลยไหมนะครับในที่นี้นะครับไม่มีนะครับทั้นครูจะใช้วิธีการคูณไข่นะครับคูณไข่ไปเลยนะครับ จะได้ว่าจะได้ว่า5ส่วน8นะครับคูณกับ15ส่วน15นะครับเว้นครึ่งหนึ่งนะครับแล้วก็7ส่วน15นะครับคูณกับ8ส่วน8อ่าอย่างนี้เนาะนะครับเพราะฉะนั้น เราก็คิดได้เลยเพราะนั้นเราต้องดูก่อนว่าตัวส่วนเป็นเท่าไหร่ในกรณีนี้เนะาะครูจะตั้งคูณให้ดูกันสิบห้าคูณแปดนะครับแปดแปดห้าสี่สิบแปดหนึ่งแ่ยสี่เป็นสองนะครับเพราะนั้นส่วนที่ต้องเท่ากันนั้นคือหนึ่งร้อยยี่สิบแน่นอนนะครับข้างบนละ่ะข้างบนนะครับใช้สี่เดิมนะครับเนาะไม่ว่ากันนะครับข้างบน 15คูณ5 15 15คูณ5 15 4ก็60ละนะครับ15 5 75นะครับโอเคนะครับ7คูณ8ล่ะนะครับ8 5 4 4 8 6 48 8 7เท่าไร5ห0 6นะครับ5 6เพราะฉะนั้นตอนนี้เรารู้แล้วนะครับรู้แล้วตัวส่วนนั้นเท่ากันละตัวเศษนะครับ ตัวที่มากกว่าก็คือตัวนี้นะครับเพราะนั้นเราตอบเลยนะครับตอบ 5, 3เศษ5ส่วน8นะครับมากกว่า3เศษ7ส่วน15โอเคไหมนะครับครูเช็คนิดหนึ่งครูก็กลัวจะเบอร์เหมือนกันนะครับเพราะว่าวันนี้อัดไว้ให้เช้ามากนะครับ3 เศษ5ส่วน8คือตัวนี้เนาะมากกว่า3เศษ7โอเคนะครับถูกต้องโอเคสำหรับข้อ3เรียบร้อยนะครับต่อไปข้อที่4ข้อที่4นะครับอ่าเช่นเดียวกันเลยนะครับ32ส่วน7นะครับกับ38ส่วน17นะครับในข้อนี้ครูจะใช้วิธีการคูณคว้าอีกแล้วเหมือนเดิมนะครับ32ส่วน7นะครับคูณกับอะไร คูณกับ1 7ทั้งเศษและส่วนนะครับต่อไปสามสส่วน17ก็คูณกับ7ทั้งเศษและส่วนเห็นไหมสลับกันอันนี้มาคูณนี้นี่นะครับส่วนอันนี้นะครับคูณนี้นี่นะครับเนาะโอเคนะครับเพราะนั้นอ่ะคูณแยกก่อนเลขค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ17คูณ7จ7ดเ 9นะครับ717โทดอีก4เป็นสิบเอะ 11, นะครับเป็น119สนะครับส่วนเป็น119นะครับอ่ะคิดทีะตัวก็ได้เนาะต่อไป38คูณ7นะครับเ8เท่าไหรย่8 7 5 6อ3 20, 21 21ทดอีก5เป็น26นะครับ2 6 6นะครับต่อไปนะครับตัวนี้ ส่วนไม่ต้องคิดละ119แน่นอนนะครับข้างบน32คูณกับ17นะครับ7 2 14ทด1ใส่4นะครับ7 3 21ทดอีก1เป็น22นะครับ1คูณ2ได้2 1คูณ3ได้3นะครับเป็น4เป็น4เป็น5นะครับโอ้โหเบียดกันมาก544นะครับโอเคเดี๋ยวครูจะ อะไงดีเะลบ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 ,ลบะโอเคเธอเธอจะได้ไม่งงเนาะนะครับเธอได้ไม่งงโอเคเพราะฉะนั้นนะครับผลจากที่เราคิดออกมาแล้วนะครับจะได้ว่าตอนเนี้ยตัวส่วนเท่ากันนะครับเพราะฉะนั้นตัวเศษที่มากกว่านั่นก็คือ544นะครับเพราะฉะนั้นเราตอบได้เลยไหมนะครับตอบได้เลยนะครับว่า30 2ส่วน7นั้น มากกว่า38ส่วน10 7นะครับโอเคข้อต่อไปนะครับข้อต่อไปดอกจันไว้ให้เรียบร้อยแล้วโอเคนะครับข้อต่อไปนะครับข้อที่5นะครับข้อที่5มีกี่ข้อเอ่ยพอวันนี้อ่าโอเคมีหข,ข้อนะครับข้อที่5นะครับเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วนะครับเอาอีกแล้วจำนวนเต็มด้านหน้าเท่ากันเทียบด้านหลังเลยนะครับ เอาสาส่วนหนะครับกับ4ส่วน6มาเทียบกันเลยนะครับจะได้ว่าในวิธีนี้ครูใช้คูณควายเลยทันทีนะครับ3าส่วนหคูณกับ6ส่วน6นะครับอีกตัวหนึ่งนะครับ4ีส่วน6ก็ต้องคูณกับเศษ5ส่วนหนะครับโอเคนะครับตัวส่วนเป็นอะไรนะครับตัวส่วนเป็น30นะครับตัวเศษด้านบน6 30 8นะครับตัวนี้นะครับ 6 5 3คสา2 0นะครับเพราะฉะนั้นโอเคเห็นแล้วแน่นอนตัวที่มากกว่าคือตัวนี้นะครับงั้นเราตอบเลยนะครับ9อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวนักเรียนจะหาว่าสลับโจทย์อีกนะครับไม่เป็นไรอ่ะเเศษ3ส่วน5นะครับเป็นไง9เศษ3 5ส่วน5คือตัวนี้นะครับน้อยกว่า9เศษ4ส่วน6นะครับโอเคนะครับข้อที่5้าผ่านไปนะครับ ข้อสุดท้ายนะครับวันนี้ข้อสุดท้ายสําหรับนักเรียนชั้นป .5 นะครับข้อสุดท้ายสําหรับนักเรียนชั้นป .5 นะครับโอเคนะฮะอ่านในข้อนี้นะครับเราเห็นละตัวส่วนเนี่ยสามารถหารได้นะครับหมายถึงว่าสามารถมีตัวหารร่วมได้เพราะนั้นเราจะนําไปหาคอลนอดีกว่านะครับนำสิบกับ14นะครับหาคอลนอนะครับ จะได้ว่า10กับ14ตั้งเลยเนาะนักเรียนใส่เครื่องหมายหารน,นะครับไม่ต้องคิดมากเป็นเลขคู่เลขที่หารลงตัวคือ2นะครับ2 50 2 74นะครับเพราะนั้นคอลอนอที่ได้นะครับคอลอนอก็คือนะครับ2คูณ5คูณ7นะครับ2 50 70เป็น7 10 ครูว่าวิธีคอลนอนเนี่ยง่ายนะครับนักเรียนนะเพราะนั้นวิธีคอลนอนเนี่ยเราหาแล้วเราก็แจกแจงตัวคูณมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราไม่ต้องมานั่งคิดเหมือนที่ครูคิดเมื่อกี้เลยนะครับเพราะว่ามันคิดมาให้ในตัวอยู่แล้วนะครับอ่ะดูในตัวยังไงย5่สส่วน10ต้องการให้ส่วนเป็น70ใช่ไหมหา10ให้เจอ2คูณ5เป็น10เหลือ7คูณ7ทั้งเศษและส่วนส่วนเป็น70นะครับข้างบนอาจจะคูณนิดนึงก็ได้นะครับ ยีิบหนะครับอันนี้ยี่คูณสเป็นเท่าไรละหนึ่ง้อยละนะยี่สิบหคูณสเป็น100ละแล้วเหลืออีก2องคือ50เพราะนั้นเป็น1 5นะึ่เนาะโอเคนะครับต่อไปอีกตัวหนึ่งคือ35ส่วน14นะครับนักเรียนหา14ให้เจอนะครับ274เเหลือ5นะครับส่วน70แน่นอนไม่ต้องไปคิดนะครับ3าคูณ5นะครับ 35มคูณหครูขอคิดตรงนี้เลยได้ไหมเอ่ยเนาะห้าหยี่สิทดสอใส่5นะครับ5 3 5 15 15บ้วกอีกสเป็น17นะครับเพราะฉะนั้นแน่นอนทราบแล้วนะครับจํานวนที่มากที่สุดคือจํำนวนนี้นะครับเพราะนั้นเราจึงตอบว่านะครับ2ี่สเศษยี่ส่วนสิเนี่ยเป็นไงน้อยกว่า35มสิ่วนสิบนะครับ โอเคนะครับสำหรับนักเรียนชั้นป .5 วันนี้นะครับก็เหมือนเดิมนะครับหวังว่านักเรียนจะได้รับความรู้นะครับไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับวีดีโอของครูนะครับก็ขอให้ติดตามกันไปนะครับช่วงนี้นะครับหลังจากเรียนเสร็จนะครับครูก็จะทำการอัพวิดีโอนะครับขึ้นที่ช่อง YouTube นะครับทุกวันนะครับแล้วก็ให้นักเรียน ดูนะครับเลือกดูเอาไว้เป็นความรู้เพิ่มเติมนะครับเพื่อเผื่อคนไหนเรียนาจากทางออนไลน์นะครับอาจจะฟังไม่ค่อยทานหรืออาจจะไม่เข้าใจนะครับก็ให้มาฟังตรงนี้ก็ได้นะครับเอาไว้เป็นความรู้เพิ่มเติมของของตัวนักเรียนเองนะครับก็ฝากาไว้ด้วยนะครับสําหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ